สมบูรณ์กว่าใคร สวรรค์บนดินมีจริง เมืองตามพรลิงนครของเราคืออ่าวไทย ชาวมุสลิมยามยิ้มทุกทีอิสลาม เบตง จิตมุ่งนะครับได้กล่าวต้อนรับท่านประธานและคณะในพิธีการจัดงานในวันนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
2557 ณ เทศบาลตำบลวัดประดู่ อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี 8,174,758 ไร่ ประชากร 1,020,000 การปกครองออกเป็น 14,748 ครัวเรือน 3,938 ไร่ โดยมีพืชเศรษฐกิจสำคัญได้แก่ยางพารา
สำหรับอยู่ตรงนี้มาตลอดนะครับก็เลยไม่สามารถจะเอ่ยนามทุกท่านได้ก็ขออภัยด้วยนะครับ ให้เกิดประโยชน์กับวันนี้ครอบครัวให้มากที่สุดนะครับ ส่วนโครงการที่3คือโครงการหนี้สินนอกระบบ นะครับใครที่เป็นหนี้สินนอกระบบไปขึ้นทะเบียนกับทางธกสนะครับถึงวันที่30 พฤศจิกายน
ถูกต้องนะครับ
ก็เลยเป็นที่มาว่าแก้
จากการแก้
เงินที่ได้วันนี้ครอบครัวให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าให้กับเกษตรกรประเทศชาติต่อไปนะครับโอกาสนี้ก็ขอ
ประโยชน์กับครอบ
ให้เกษตรกรตั้งแปลงปลูกยางพารา
ขอบคุณ
ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกา ถึงวันที่ 15 ธันวาคม 2557 และขณะนี้เกษตรกรแจ้งจังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดสงขลา จังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัด ชดเชยรายได้แก่เกษตรกรชาวสวนยาง
บกจังหวัด
บริการรับ
สุราษฎร์ธานี ท่านนายกเทศมนตรี ตำบลทางกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางนะครับองค์การสวนยางนะฮะและหน่วยงานอื่นๆเองนั้น จะเข้ามาสนับสนุนในการทำงาน
ครับ ดำเนินการนะแล้วก็บริษัท
เกษตรกรแล้ว
100 บาท
และจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เป็นจังหวัดที่รับเกียรติเป็นเวทีใหญ่นะครับปีแรก1 ใน 6 จังหวัดที่จะดำเนินการในโครงการนี้ก็ยินดีแทนพี่น้องจังหวัดสุราษฎร์ธานีทุกท่านเพราะว่าวันนี้เริ่มจากประมาณคน 7,000 กว่า คนนะครับ 7,900 คนประมาณ 8,000 คนที่จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการรับเงินก็อยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับส่วนหนึ่งครับก็ขอยินดีด้วย วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมก็ขอเปิดนะครับงานประจำพันธ์การจ่ายเงินโครงการชดเชยรายได้ แก่เกษตรกรชาวสวนยาง
ขอเชิญได้เลยค่ะ
ครับขอเชิญหัวหน้าส่วนราชการนะครับ เอามือไปป้องบริเวณ
ค่ะตรง
ทางกล่องและสมุด นะครับ
การเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับโครงการชดเชยรายได้ให้กับเกษตรกรชาวสวนยางนะคะหลังจากที่สรุปว่า เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการในวัน